Hello from Italy. สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหม ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย Hello Hello พี่ยุ่นอยู่ไหนฮะ ตอนนี้เหรอครับ อยู่ <laughs> ผมว่าเราน่าจะต้องหาฟิลเตอร์ใส่ให้หน้าตัวเองละ เราจะมานั่งตรงแดดทำไมเนี่ย ร้อน ขอเปลี่ยนที่ก่อนนะครับ เราจะไปนั่งที่ที่ไม่โดนแดด ตรงนี้แล้วกัน โอเค ไม่โดนแดดละ Love from Vietnam. Thank you. Miss you Miss you นะครับผม ตอนนี้ก็นั่ง นั่งอยู่ที่คอนโดนะครับผม คนก็เดินไปเดินมา มันเหม็นความลงความรักอะไรกันล่ะครับ พี่กัน Love from Thailand โอ้โห คุณวันนี้ไปเล่นบาสเปล่า คิดถึงเหมือนกันครับผมทุกคน นานแล้วครับที่ไม่ได้เจอกัน เลยตัดสินใจไลฟ์ครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> ทำอะไรกันดี ระหว่างรอ รอรุ่นน้องมารับนะครับ มาไลฟ์บ่อยๆหรอ มาไลฟ์ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ชวนคุยหน่อยเร็ว Say hello Indonesia. Hello. ไลฟ์ตอนเย็นนะครับผมก็คนกำลังเลิกงานพอดีนะฮะ วันนี้เย็นวันศุกร์รถน่าจะติดน่าดู เป็นกำลังใจให้กับคนที่บนท้องถนนด้วยนะครับ Good.
เอ่อ ได้ยินไหมฮะ ถ้าได้ยินกดบวกหนึ่งมาด้วย ไม่รู้ว่าพูดเบาไปไหมนะครับ เพราะว่าไม่กล้าพูดเสียงดัง เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน พี่กันยังไม่เลิกงานเหรอครับผม กันครับมีอย่างหนึ่ง ให้ช่วยก็คือ เมื่อคืนนี้ผมนอนเขาเรียกอะไรนะ นอนทับแว่นนะผม แล้วแว่นมันก็แบบ งอแล้วใส่แล้วใส่แว่นแล้วมันหลวมๆ พี่ซ่อมให้ได้ไหมครับ <laughs> ยังเที่ยงโอ้โหคุณขยันทำงานเหลือเกินนะครับ คุณกัน นี่นะฮะ นี่ผมผมไม่เสียนะครับผม บอกพี่ยุ่นด้วย ต้องใช้ครีมนวดกับครีมบำรุงนะครับ <laughs> ไม่ล้อเล่นเสียเสียนิดนึงแต่ว่า สภาพดีขึ้นละ สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับ ยังไม่ไป ฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ที่พักครับตอนนี้ เฮ้ย หลังไมค์ขอบคุณครับจาน นี่ ขออนุญาตอวดหูฟังใหม่นะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้ใหม่ละฮะ เก่าละ แต่ว่าจะจะลอง เอามาใส่ทุกคนดูว่ามันเท่มาก นี่เอ้ย นี่วัยรุ่น วาย ทู เค นะครับผม ใส่หูฟังแล้วก็ เท่แบบนี้ <laughs> แค่นี้พอ เดี๋ยวทุกคนจะว่าเราเห่อของใหม่ โอเค มีคนกำลังมองว่า เออ เราคุยกับใครอยู่ If you read my comment, please make a heart shape with your hand. ได้ไหมครับผม ดิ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 ม ดิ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 ม เฮ้ย เราควรใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าตัวเองหน่อยไหมครับเนี่ย เฮ้ย หน้าดูดีขึ้นทันตาเห็น เดี๋ยวจะฟิลเตอร์เอ้ย ไม่ได้ อันนี้พอไป ฟิลเตอร์นี่ เฮ้ย หน้าดูดีมากเลยนะ ใส่ฟิลเตอร์นี้ ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อย โอ้ นี่มันสว่างไปหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้แหละครับ เหลืองไป อันนี้ครับ โอ้ โอเค ล้อเล่น อันนี้แล้วกัน ไม่เอาแล้วกันครับ เอาแบบหน้าสดโทรมๆตาดำ อะไรเนี่ยครับ นี่ได้ยินไหมทุกคน ผมพูดเสียงเบามาก <laughs> เพราะว่ากลัวคนอื่นมองนะฮะ ว่าแบบ เอ้ย ทำอะไรอ่ะ นั่นดิ ทำอะไร พูดคนเดียวเหรอ เปล่า ตอนนี้นะครับ รุ่นน้องผมก็ยังมาไม่ถึงเลยครับ เอ้ย อะไรอ่ะ พี่ชื่ออะไรครับผม อ๋อ ชื่อโซครับผม <laughs> ไม่ใช่ละ อืม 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 ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินเนาะ ได้ยินสิ ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่า ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับผม อยากรู้อยากรู้ พี่ยุ่นอยู่ไหนครับผม จะตอบอีกรอบไหมครับ นี่ <laughs> อืม เที่ยวไหนครับวันนี้ป่ะครับผมกำลังจะไปเล่นบาสครับ นี่ วันนี้พกไอเทมลับมาด้วยนะครับ สำหรับเล่นบาส ไก่ เจ็ดสิบสี่กรัม <laughs> เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับผม เราจะมาชิมให้ทุกคนดูนะครับ อืม กินง่ายครับผม สดชื่น พร้อมลุย แอบเจ้านายมาดูไลฟ์เหรอครับผม บริษัทไหนครับเนี่ย เดี๋ยวจะฟ้อง เราเล่น อะ พี่ยุ่นไลฟ์สดได้เหรอ ไม่เห็นรู้เลย ทำไมฉันไม่รู้ หรือว่าเราเข้ามาไลฟ์ก่อนนะ เกี่ยวไหม Love you love you love you ครับผม English โอเค Today I'm waiting for my friends to pick me up and go hoop. So what are you guys doing now, right now? โอ้คนเยอะมากครับตอนนี้ นี่เล่นมาดูไลฟ์ที่ไหนเนี่ยครับ ยังไม่เลิกหรอ Hello from Europe. ทักทายภาษาเวียดนามได้ไหม ได้ครับ ซินเจ้า เฮ้ย หน้าเราต้องการฟิลเตอร์แล้ว ตอนนี้นะครับ ไม่ได้แล้วจริงๆ อืม อืม อันไหนดีนะ นี่ขาวไป นี่ ไม่ได้ มีหัวใจ อืม ไม่ได้ อันนี้ ไม่เอาแล้วกัน เฮ้ย รุ่นน้องพิมพ์มาแล้วทุกคนแป๊บคิดถึงทุกคนนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะฮะโอ้เมื่อเช้า เอ้ย ไม่ใช่เมื่อเช้าสิ เมื่อบ่ายผมกินกาแฟไป แล้วรู้สึกว่าแบบ อ่อนแรง ไม่รู้ทำไม นั่นแหละ รู้สึกว่า ไม่ถึงครับทุกคน จิตใจไม่ค่อยจะนิ่งนะครับผม กินกาแฟเยอะไปโอ้ พี่ยามเขามาเปิดม่านให้นะ ไปเลยครับพี่ What's up bro? What's up bro ครับจ๊าบเมื่อไหร่จะได้เจอกัน ว่างเมื่อไหร่ครับผม บอกมาได้ ช่วงนี้ว่างอยู่นะครับผม ทำอะไรครับเนี่ย พูดไทยได้ไหม ได้นิดหน่อยครับผม Happy birthday to D V D D C H O N. Sorry, I don't know how to pronounce your name. What are you doing? I'm going to play basketball. Oh, I guess my friend is coming, so I got to go waiting for him. ไปแล้วครับทุกคน เราจะไปเล่นบาสแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ย มาแล้วจริงด้วยนะครับผม มาแล้ว สวัสดีครับ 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 เขินอะไรเนี่ย เขินอะไรเนี่ยครับ เฮ้ย ระวังรถรถรถ โอเคครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปเล่นบาสแล้วทุกคนไว้เจอกันนะครับผม เฮ้ย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเฉย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน See you everyone.